การทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยว เน้นการใช้สารเคมีที่ทำมาอย่างยาวนาน รวมถึงปัญหาด้านเศรษฐกิจที่ผันผวน สภาพการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ สภาพดินเสื่อมโทรม และราคาผลผลิตมีแนวโน้มตกต่ำ ทำให้ตระหนักได้ว่า หากต้องดำรงชีพด้วยการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนั้น จะทำการเกษตรแบบเดิมที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตไม่ได้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้ดีขึ้น เพื่อนำไปสู่ความยั่งยืน
สวัสดีครับผมนายสถิตย์ พรหมรักษาอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบห้าทับหนึ่งหมู่สี่ ตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ปัจจุบันเป็นหมอดินอาสาประจำอำเภอจังหวัดกระบี่ครับ จบการศึกษา ชั้นม.ต้นอาชีพ ทำสวนทำสวนปาล์มน้ำมัน และยางพาราเนื้อที่ทั้งหมด หกสิบห้าไร่ แบ่งเป็นทำสวนยางพาราสิบไร่ อีกส่วนปาล์มน้ำมันห้าสิบไร่อีกส่วนหนึ่งทำผสมผสาน แบบเกษตรอินทรีย์ส่วนหนึ่ง แล้วก็ เลี้ยงสัตว์ในสวนปาล์ม นะครับปลูกพืชเซมทำประผสมผสานเรียนรู้ จากที่ว่ากรมพัฒนาที่ดิน พาไปศึกษาดูงาน แล้วก็ไป อบรม หลายๆครั้งกับที่ดินผมก็ได้มาปรับปรุง ทำสวนปาล์มสวนยาง
แรงบันดาลใจในการทำการเกษตร ด้วยครอบครัวมีอาชีพทำการเกษตรสวนปาล์มน้ำมันและสวนยางพารา ซึ่งเป็นพืชเชิงเดี่ยว มีการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบเดิมๆเป็นระยะเวลานาน ขาดการจัดการดินที่ดี ทำให้ดินเสื่อมโทรม มีอินทรีย์วัตถุต่ำ ขาดธาตุอาหาร มีความเสี่ยงในเรื่องต้นทุนการผลิตสูง ราคาผลผลิตตกต่ำ จึงคิดหาสาเหตุศึกษาลองผิดลองถูก ด้วยความเป็นเกษตรกรที่สนใจในการทำการเกษตร และรักการทำการเกษตร บวกกับความพยายามอุตสาหะที่จะสานต่อการทำเกษตรจากครอบครัว ด้วยมีความคิดที่ว่า การเกษตรจะดีได้ ต้องมีปัจจัยพื้นฐานที่ดีก่อน ซึ่งปัจจัยพื้นฐานแรกก็คือดิน จะทำอย่างไรให้ดินในพื้นที่ของตนเองกลับมาอุดมสมบูรณ์ ข้อมูลทรัพยากรดินในพื้นที่ ประกอบด้วยชุดดินกระบี่ ชุดดินสายบุรี และชุดดินลำภูรา
ครับอันนี้คือสวนยางที่ว่าเมื่อก่อน ใช้ ปุ๋ยเคมีจนว่าดินเสื่อมโทรมเลยว่ามาปลูกไหมปลูกต่อเต็นไหมอันนี้เป็นรอบร่องยางรอบร่องครับ ผมก็เลยว่าหลังจากว่าเปิดกรีดแล้วเจ็ดปี ผมก็ยึดจ่ายปุ๋ยเคมีเลยมาจ่ายปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงตอนหนึ่งเพียงแค่สองกิโลเองต่อปี ครับผมก็ตอนนี้กรีดมาสิบห้าปีแล้ว ครับน้ำยางก็ยังโอดีเปอร์เซ็นต์ก็ยังสูง ว่ายางโอมาเปื้อยางพลัดใบแล้วเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ที่สามเจ็ดแต่ถ้าช่วงยางไม่พลัดใบก็ถึงสี่สิบสี่สิบกว่ากับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ พื้นที่ สิบไร่แต่ผลผลิต ถ้าไปเฉลี่ยต่อไร่ต่อปีมันตกที่ว่าห้ากิโลแต่ถ้าเหมือนก้องที่ว่าเขาก้องจังหวัดกระบี่ที่ว่าทางเกษตรก็ว่าเพียง สองจุดหกเอง ตรงนี้ต่อไร่แต่ก็ผมถึงห้ากิโลเพราะผมไม่ได้จ่าย ปุ๋ย เคมีเลยครับตั้งแต่ว่าหลังจากว่าเปิดกรีดแล้วก็พอดิน อุดมสมบูรณ์ขึ้นครับไอ้นี่ในในส่วนยางที่ว่าเราเว้นไม้แล้วก็เราไม่ใช้สารเคมี ก็มีผึ้งมาอยู่เลยๆก็ ไม่ไม่ ในลืมตังกำลังคล่องรังแต่ตอนนี้ ก็ประมาณยี่สิบรังตั้งในส่วนยางส่วนปาล์มพอปีหนึ่งหนึ่ง รายได้ในรังผึ้งตรงนี้น้ำผึ้ง ปีที่ผ่านมาผมได้เจ็ดสิบกว่าขวดถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็หลายบาทตรงนี้ก็ที่ว่าเราได้เบาๆโดยที่ว่าได้กับธรรมชาติกับนิเวศที่เรารักษาสิ่งแวดล้อมตรงนี้ครับหลังจากว่าได้ผมเข้ามาเป็นหมอดินอาสา ที่ผลสำเร็จที่ว่าได้เห็นชัดเจนคือการปรับปรุงดิน แล้วก็ไม่ว่าผมทำ การเกษตรในสวนยาง ผมก็ได้เลิกใช้ปุ๋ยเคมีเลย ครับได้เลิกใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็มาใช้ ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ใช้ พืชผสมผสานเว้นไม้ไว้ในสวน ทำให้ดินดีขึ้นตรงนี้ที่ว่าผมได้มาเห็นได้ชัดเจน ระบบนิเวศพึ่งได้มีสวนปาล์ม ครับผมได้มาขุดร่องจากที่ว่าผมได้ไปอบรมเรียนที่ผมได้ เป็นหมอดินอาสาแล้วครับ เดี๋ยวผมมาขุดร่องเดี๋ยวสังเกตว่าเมื่อก่อนทางปาล์มมันจะห้อยพอได้ขุดร่องแล้วทางปาล์มมันจะไม่ห้อยมันจะเกี้ยวอยู่ตลอดหน้าเลงครับตรงนี้ที่ว่าได้ชัดเจน แล้วก็ผลผลิต ก็ยังไม่ลดผลผลิตได้เพิ่มขึ้นแต่ตัวจะเรียกเหมือนว่าผลผลิตของปาล์มไม่ปรับจะสี่ตันต่อไร่แต่ของเพื่อนก็ได้จ่ายปุ๋ยเคมีไปแปดกิโลหรือว่าเก้ากิโลต่อปี ก็ยังไม่ถึงสี่ตันต่อไร่แต่ก็ผมจ่ายแค่ประมาณสี่โลเองส่วนหนึ่ง ผมกระจายปุ๋ยอินทรีย์ข้าวรวมตอนผลผลิตของผมเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้นทุนผมลดครับ
ได้ข้าวว่าผลผลิตปาล์มก็ได้ดีจังทำปื้อแนะนำมั่งสิ
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเข้าไปแนะนำ
เทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดการดินของนายสถิตย์ พรหมรักษาคือ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน รวมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ช่วยในการลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี ทำให้ผลผลิตปาล์มน้ำมันและยางพาราเพิ่มสูงขึ้น และมีการใช้แอปพลิเคชันบัตรดินดี จนได้รับรางวัลเกษตรกรต้นแบบบัตรดินดี ดีเด่น ระดับเขต จากสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบเอ็ด และมีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพไว้ใช้เอง โดยรวมกลุ่มสมาชิกขึ้นทะเบียน จดเป็นวิสาหกิจชุมชน ใช้ชื่อว่า ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพบ้านหนองกก เพื่อผลิตและจำหน่ายให้กับสมาชิกในกลุ่มและกลุ่มใกล้เคียงในพื้นที่จังหวัดกระบี่ โดยให้ความสำคัญในการใช้สารอินทรีย์เพื่อลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดการใช้สารเคมีพึ่งพาตนเอง ใช้แรงงานในกลุ่มเป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยพืชปุ๋ยสด และแหนแดงเพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินและปรับปรุงโครงสร้างดินให้ดีขึ้น มีการผลิตจุลินทรีย์บอลหรือพอดหกบอลเพื่อใช้ในการบำบัดน้ำเสีย รักษาความชื้นในดิน โดยการจัดวางทางปาล์มน้ำมันระหว่างแถว มีการคลุมดิน และขุดร่องน้ำเพื่อรองรับน้ำฝน รักษาความชื้นในดินช่วงฤดูแล้ง ป้องกันการชะล้างของหน้าดิน และจัดการความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ การเลี้ยงแพะในสวนปาล์มน้ำมัน โดยได้เข้าร่วมโครงการกระบี่โมเดลในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ความสำเร็จจากผลการดำเนินการกิจกรรมทางการเกษตร ถูกขยายผลเป็นประสบการณ์ผ่านบทบาทหมอดินอาสา บทบาทประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนอ่าวลึกเหนือ บทบาทคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพบ้านหนองกก นอกจากนี้ยังเป็น smart farmer ต้นแบบ สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ในหลาย ๆ ด้าน เช่น การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การปรับปรุงบำรุงดิน การจัดการสวนปาล์มน้ำมันอย่างครบวงจร รวมถึงผลักดันให้เยาวชนและลูกหลานในพื้นที่เป็น Young Smart Farmer เพื่อให้สืบทอดการทำเกษตรอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต การให้ความร่วมมือกับชุมชน เป็นกรรมการหมู่บ้าน ปราชญ์ชาวบ้านด้านดินและปุ๋ย เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ส่งเสริมการผลิตปุ๋ยหมักในโรงเรียน ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน
ครับ ตอนนี้อยู่ที่คอกแพะ อันนี้กี่ตัวได้ครับประมาณ
อันนี้สามสิบกว่าตัวครับครับ
สามสิบนะครับ จากเริ่มต้น
เจเป็ดแม่เองเจเป็ดตัว
แปดตัว
กับเป็ดตัวตอนนี้
กี่ปีแล้วนะครับ
การเริ่มเลี้ยงช่องปีแต่ก็ค่ายไปช่องรุ่นแล้วครับเหลือค่ายไปช่องรุ่นค่ายไปกระทิบกว่าตัวแล้ว ตัวนี้พอมันมันเร็วมากพอบางเมก็เฟสสาม เฟสช่อง ลูกมันเร็วครับ
แล้วทีนี้ส่วนใหญ่อาหารจะเน้นเป็นพวกไหนครับเห็นกินทางฟาร์มด้วย
แต่ว่า ครับพอ สั่งปั๊มที่ว่าเราได้มาอาหารนี่ไม่ไม่ได้เน้นเพราะว่าช่วงเช้าถึงเที่ยงเราใช้ต่างปลามาให้กินพอช่วงตอนเย็นเราก็ปล่อยให้มันไปกินในสวนปาล์มไปเล่มหญ้ากินเอง
อ๋อ
ครับพอเราได้ขี้ได้เลยมันก็ได้ไปขี้ใส่กดปาล์มเลย
ในอ๋อครับผม
ในสวนครับเราไม่เราไม่ต้องตัด
แปลงปาล์มน้ำมันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
พื้นที่กี่ไร่
ทั้งเม็ดยี่สิบรายกับเพลงนี้พอดีอืมปลูกปาล์มน้ำมันก็เลยเรียกว่า ปลูกปาล์มน้ำมันมันเป็นพืชชิ้นเดียว ครับ ซึ่งปัจจุบันหรือว่าอนาคตผมเลยเรียกว่าความเสี่ยงสูงถ้าว่าปลูกพืชชิ้นเดียว
ด้านราคาด้านการจัดการต่างๆ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ ครับว่าปุ๋ยเคมีมันก็แพง
อ่าใช่
ครับ ผมเลยว่าได้มาซับ เปลี่ยนขั้นเละเลยครับขั้นเละผมได้ถ้าจากกรมพัฒนาที่ดินมาหนึ่งโล
ตรงนี้นะครับ
ครับเมื่อสามปีกว่ามาแล้วครับผมได้จะ มาหนึ่งโลก่อนผมทดลองว่ามีน้ำไหมมีน้ำพอพอที่เดิมของผมมันไม่มีน้ำ
อ๋อ
พอผมได้ชะมาแล้วโชคดีมาที่ว่าผมได้น้ำพอได้น้ำเสร็จ
ได้นะ
ทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่า ผม ลมปามปืมรวมทั้งชากันประมาณสามรายผม
ตัดสินใจ
ครับตัดสินใจว่าจะทำผสมผสาน ที่ว่าดินที่เราปลูกปาล์มมานานๆ ทำให้ดินมันเสื่อมซึ่งเรามาปลูกพุ่นไม้ปลูกผักไม่ได้พอเราท่านมาปรับโครงสร้าง มันจะดินกลับมาเร็วมาแล้วก็ไม่ต้องจ่ายปุ๋ยเคมีเลยครับตรงนี้ ครับ
อันนี้เอาหญ้าแฝกไปไหนครับ
นี่คือเราปลูกปลูกต้นไม้ครับก็คือเราเก็บความชื้นเพราะว่าหญ้าเควเราไม่ได้ทิ้งเลยครับ เรามันจ่ายประโยชน์ได้หลายอย่างครับหนึ่งอนุรักษ์น้ำแม่ดินพัง
อ๋อ
แต่ถึงอย่างสามารถที่ว่าคุมต้นไม้ ไว้เก็บความชื้น
โอเค
ครับ อย่างนี้เรา จะดู
อันนี้คือ พอดหกบอลใช่ไหมครับ
ครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือจุลินทรีย์บอล
ครับอืม
อ๋อ
ครับ นี่ไว้ปรับสภาพน้ำไม่ว่าปลาแรงๆเกินน้ำที่ว่าใบไม้ไปได้ลูกในจ้า
อ๋อ
กระจายดู อีบนนี้ขวางลงไป เพราะมันได้จุลินทรีย์มันได้ลงตึกทองคือถ้าเราใช้แบบน้ำมันก็ได้แต่ว่ามันไม่ลงตึกทองมันก็
อ๋อแบบพอดหกที่เป็นที่เป็นน้ำหมักจากพอดหก
ครับ ครับอันนี้เราทำจะพอรกน้ำมักพอรกที่ว่าเรามักกับพุ่นไม้เสร็จแล้วเรามาปั้น
ครับ
ใจใจกับรำ
ขึ้นรูปโดยใช้ทรายกับรำ
มา กลับมาปั้นให้มันเข้าโคนเพื่อเราจะได้มันได้ตกลงตึงทองแล้วก็ปลาได้กิน ซึ่งน้ำก็ไม่มีกลิ่นไม่ว่าที่ว่าเลี้ยงปลาว่าโรงงานน้ำเสียที่ว่าแกไม่ให้เร็วตัวนี้
ครับ
ที่โรงงานน้ำเสียแกได้ตัวนี้ครับตัวนี้แกให้มาไล่โรงเลยครับโรงงานไม่ว่าโรงงานน้ำ
บำบัดน้ำเสียในโรงงาน
ครับ ครับเดี๋ยวครับ
โอ้โห อันนี้คือเครื่องสูบน้ำเหรอฮะ
ครับอันนี้เครื่องสูบน้ำโซลาร์เซลล์เอ้ยพลังงานแสงอาทิตย์ของกยตการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่สาขาเมืองกระบี่ครับตัวนี้เขาได้สนับสนุน
อ๋อ
เขาเห็นว่าทำเกษตรอินทรีย์
ครับ
ก็เลยว่าได้ลดต้นทุนนำเทคโนโลยีมาใช้ด้วยโดยที่ว่าเราไม่ต้องจ่ายน้ำมันเราจะไปกว่าดูดน้ำ เพื่อเพื่อไปรดต้นไม้
ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ล้วนๆ
ครับครับตัวนี้เราไม่ได้จ่าย ข่อยเลยคือลดต้นทุนอันนี้ นี่ก็คุณการยางแห่งประเทศไทยสาขาเมืองกระบี่เขาตัวนี้ที่เขาได้มาเล็งเห็นว่าเออเกษตรกร
อ๋อ ครับผม
ที่จำเป็นต้องจ่ายแล้วก็เพื่อนำเทคโนโลยีมาจ่ายให้ถูกต้องครับโดยที่ว่าประหยัดต้นทุน ผมก็ขอบคุณทางสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดกระบี่และก็ทางกรมที่ได้ มาแนะนำอบรมเด็กผมได้เข้าไปศึกษาดูงาน ได้มาทำการเกษตรได้ถูกต้องแล้วก็ได้แนวคิดใหม่ๆได้ได้มา ทำการเกษตรแบบที่ว่าไม่ทำแบบเดิมๆผมคิดว่าการเกษตรจะทำให้เราอยู่รอดและก็เราปลอดภัย ครับก็ขอบคุณครับ